การที่เรายิ่งวิ่งตามเขายิ่งเกาะติดเขายิ่งทําอย่างเงี้ยเขายิ่งไม่รักเราเขายิ่งเบื่อเราเขายิ่งอยากจะหนีเราหรือทิ้งเราไปให้พ้นนะฮะเรารักตัวเราเองเหอะหันมารักมาสนใจตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆเดี๋ยวเขาอาจจะต้องเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเราเขาจะต้องกลัวคนอื่นมาจีบเราเขาจะต้องกลัวคนอื่นมาอยากได้เราแล้วเขาจะเห็นค่าเราในวันนั้นไม่ใช่เราโมแต่ไปวิ่งตามเขาแล้วก็บอกเดี๋ยวเธอจะเสียใจวันนึงเธอไม่มีฉันเธอจะเสียใจเขาไม่เสียใจหรอกคุณอะเสียใจอยู่คนเดียวเพราะคุณโมแต่ท่องอ่ะ คุณหมแต่ท่องว่าคุณรักเขาคุณผูกพันกับเขาแต่ถ้าคุณมีอะไรดีจริงๆเนี่ย <c oughs> เขาสิต้องรักคุณเขาต้องตามหวงตามหึงคุณเขาต้องไม่อยากเสียคุณไปแต่เน,นีียคือคุณวิ่งตามเขาเมื่อไหร่ก็ตามเราวิ่งตามใครเขาจะมีแต่วิ่งหนีเรานะอยากให้คนมาลักอยากให้คนมาหลงอยากให้คนมาวิ่งตามทําตัวเองให้ดีทําตัวเองให้มันมีคุณค่าทําตัวเองให้ใครๆก็อยากได้แล้วเขาจะวิ่งตามอยากได้จะหวงแหนเรา แต่ถ้าเราโมไปตามเขาอยู่างเงี้ยเราท่องไปเถอะเดี๋ยวเธอจะเสียใจวันหนึ่งเธอไม่มีฉัน,นเธอจะรู้สึกเขาไม่รู้สึกหรอกเขาอาจจะรู้สึกดีก็ได้ถ้าสมมุติวันหนึ่งเขาไปเจอผู้ชายที่ดีกว่าเราจำเอาไว้นะตราบใดที่เราคิดว่าเราทําดีเนี่ยถ้าเราทําดีจริงอะ่ะเขาจะรักเขาจะเห็นแต่ถ้าเราทําดีกับคนที่เขาไม่ดีอ่ะถ้าคุณทํ <majors. S 1> าดีกับคนที่เขาไม่รักคุณคุณทําดีกับคนเลวคุณทําดีกับคนที่เขาไม่สนใจไม่แคร์ความรู้สึกคุณทําให้ตายเขาก็ไม่เห็น คุณเคยได้ยินคําว่าผิดปิดทองหลังพระไหมไม่มีใครเห็นเาเวลาเขาไปปิดทองไปวัดเขาก็แปะแผ่นทองที่หน้าตักพระมือพระหน้าพระหัวพระอะไรก็ตามถ้าคนที่เดินไปปิดทองหลังพระใครจะเดินไปดูว่าคุณปิดทองตรงนั้นเหมือนกันเวลาเราทําความดีอะถ้าเขาไม่เห็นความดีเราทําให้ตายทํำยังไงเขาก็ไม่เห็นเพราะเขาไม่คิดว่าเราดีสําหรับเขาเขายังเฝ้ามองหาคนอื่นที่ดีกว่าเราเรื่อยไป ดังนั้นเราทําดีให้ตายเขาก็ไม่เห็นความดีของเราจงเก็บความดีเราไว้เพื่อตัวเราเองและเพื่อคนอื่นที่เขาเห็นค่าดีกว่าถ้าเราให้เวลาคนคนนี้มา6เดือนปีหนึ่งสองปีแล้วเขาก็ยังไม่เห็นความดีเราเนี่ยผมจะบอกเลยเสียเวลาเปล่าคุณทําดีให้ตายคุณพั่มบอกว่าคุณดีเขาไม่เห็นคุณดีเขาก็ไม่เห็นคุณดีวันยังค่ําเสียเวลานะฮะผมจะบอกเลยทําดีผิดคนชีวิตเราเหมือนหายใจทิ้งสู้เราเอาความดีเนี่ยกลับมาดูแลตัวเราเองแล้วไปหาคนที่เขาเห็นความดีของเราดีกว่านะ อันนี้สอนเอาไว้นะเพราะเคยโง่มาก่อนเคยทําดีกับคนผิดคนมาก่อนทําดีให้ตายสุดท้ายมันก็ทิ้งไปเอาคนอื่นเสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียอนาคตดังนั้นอย่าไปเสียเวลากับคนที่เขาไม่เห็นค่าของเราจําเอาไว้ทั้งผู้หญิงผู้ชายจําเอาไว้อืม